สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับ REATENING ฟังหนังสือดีๆ ได้ทุกที่แม้ไม่มีเวลาอ่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการมองไปข้างหน้า มีข้อมูลจากหลายที่เลยนะ ทั้งหนังสือ The Signals Are Talking ของ Amy Webb แล้วก็เอ่อมีคู่มือจากรัฐบาลสหราชอาณาจักรด้วย
อ๋อ น่าสนใจเลย สองแหล่งนี้ให้มุมมองที่ดี
เคยคิดไหมว่าทำไมองค์กรที่ดูแบบยิ่งใหญ่เมื่อก่อนถึงพลาดท่าได้
อืม เช่น ดี อี ซี ที่มองข้ามเรื่อง พี ซี ไปเลย
ใช่ หรืออย่าง BlackBerry ที่ไม่ได้สนใจสมาร์ทโฟนจอสัมผัส ตอนนั้นคงไม่มีใครคิด
กลายเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะ
นั่นสิ คำถามคือเราจะมองเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ได้ยังไง ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
อันนี้เป็นคำถามสำคัญเลย การมองอนาคตหรือที่เรียกว่า future thinking กับ foresight เนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่การทำนายแม่นๆนะ
อ๋อ ไม่ใช่การพยากรณ์
ไม่ใช่เลย แต่มันคือการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างเป็นระบบ เพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนทำความเข้าใจปัจจัยต่างๆ ที่อาอาจจะส่งผลต่ออนาคตได้
มีเครื่องมือช่วยด้วยไหม
มีมีอย่าง horizon scanning ก็คือการกวาดตามองหาข้อมูลแนวโน้มใหม่
แล้วก็ scenarios ที่ว่าสร้างภาพอนาคตจำลอง
ๆ ใช่ เพื่อให้เราวางแผนหรือปรับนโยบายให้มันยืดหยุ่น รับมือได้ดีขึ้น
น่าสนใจ แล้วถ้าจะเริ่มมองหาสัญญาณพวกนี้ ต้องเริ่มตรงไหนดี เว็บเขาแนะนำให้ไปดูที่ชายขอบหรือ fringe ใช่ไหม
ถูกต้องเลย เว็บบอกว่าที่ชายขอบนี่แหละ คือแหล่งกำเนิดสัญญาณเริ่มต้น
ชายขอบนี่คือ
ก็คือที่ที่พวกนักวิทยาศาสตร์ ศิลปิน นักเทคโนโลยี หรือคนคิดอะไรนอกกรอบกำลังทดลองสมมติฐานแปลก ๆ หรือหาทางแก้ปัญหาที่มันดูแบบว่า สร้างสรรค์สุดโต่งไปเลย
อ๋อ ที่ที่คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยสนใจ
ใช่ การไปสำรวจตรงนั้นเป็นก้าวแรกในกระบวนการ หก ขั้นตอนของเว็บเลย
มี หก ขั้นตอนเลยเหรอ
ใช่ ขั้นแรกก็ศึกษาชายขอบนี่แหละ จากนั้นก็ค้นหารูปแบบที่ซ่อนอยู่ เว็บมีหลักการช่วยหาเรียกว่า ซี ไอ พี เอฟ เอฟ อาร์
C I P F F R
ใช่ใช่ย่อมาจาก contradictions inflections practices hacks extremes rarities
โห เยอะเหมือนกันนะ
ยกตัวอย่างตัว C นะ contradictions คือความขัดแย้ง ลองสังเกตดูว่ามีอะไรที่มันดูย้อนแย้งกันไหม เช่นบริษัทพูดเรื่องหนึ่งแต่ทำอีกอย่าง จุดขัดแย้งแบบนี้แหละ สัญญาณมันมักจะซ่อนอยู่
อ๋อ เหมือนจับไต่ได้ว่างั้น
ประมาณนั้น แล้วก็ต้องถามต่อว่ารูปแบบที่เจอมันเป็นเทรนด์จริง หรือแค่กระแสแป๊บๆก็หาย fad
แยกแยะให้ออก
ใช่ แล้วก็คำนวณเวลาที่เทรนด์จะส่งผลกระทบ หรือ อี ที เอ ที่เว็บเรียก
E T A Estimated Time of Arrival.
ใช่เลย แล้วก็เขียนสถานการณ์จำลอง หรือ scenarios หลาย ๆ แบบ สุดท้ายคือทดสอบแรงกดดันต่อสมมติฐานที่เราตั้งไว้ pressure testing
ฟังดูเป็นระบบมาก เหมือนงานสืบสวนเลยนะ
คล้ายๆกัน ต้องช่างสังเกตแล้วก็ปะติดปะต่อเรื่องราว
แล้วมีแนวคิดอื่นอีกไหมนอกจากของเว็บที่เน้นหาสัญญาณแบบนี้
มีมีอย่างคู่มือของรัฐบาลสหราชอาณาจักร เขาจะเน้นเรื่องการคิดเชิงระบบ หรือ systems thinking ควบคู่ไปด้วย
คิดเชิงระบบ
คือมองว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด การเปลี่ยนแปลงจุดเล็ก ๆ จุดหนึ่ง อาจจะส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปที่อื่นได้
อ๋อ มองภาพรวมความเชื่อมโยง
ใช่ แล้วก็สนับสนุนให้ใช้ข้อมูลจากหลายๆแหล่งเลย ทั้งความคิดสร้างสรรค์ creativity ความเชี่ยวชาญ expertise การพูดคุยแลกเปลี่ยน interaction แล้วก็ข้อมูลหลักฐาน evidence Raphael Popper เขาทำเป็นภาพ Foresight Diamond แสดงแหล่งความรู้สี่ด้านนี้ไว้
เพื่อให้ได้ภาพที่รอบด้านขึ้นสินะ
ถูกต้อง หัวใจสำคัญอีกอย่างคือการมองหาสัญญาณอ่อนหรือ weak signals
สัญญาณอ่อนต่างจากเทรนด์ยังไงอะ
weak signals เนี่ยมันเป็นตัวบ่งชี้การเปลี่ยนแปลงที่ยังเล็กมาก ๆ คลุมเครือในช่วงแรก ๆ อาจจะดูไม่สำคัญเลย
แต่ถ้าจับทางได้
ก็อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้ ก่อนที่คนอื่นจะสังเกตเห็นด้วยซ้ำ ต่างจากการวิเคราะห์เทรนด์ที่มักจะดูรูปแบบที่มันชัดเจนอยู่แล้ว
เข้าใจแล้ว เหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้ามาก ๆ พอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เว็บก็มีพูดถึง Living Intelligence ด้วยนะ ที่ว่าเป็นการรวมกันของ เอ ไอ เซนเซอร์ เทคโนโลยีชีวภาพ
ใช่ใช่ Living Intelligence นี่เป็นแนวคิดที่น่าจับตามองมากเลย
มันจะขับเคลื่อนนวัตกรรมยังไงบ้าง พอมีตัวอย่างไหม
เว็บยกตัวอย่างเช่น การใช้วิธีทางชีวภาพ สร้างวัสดุอย่างถุงมือไนไตรล์เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนตอนนั้น หรือความก้าวหน้าของ quantum computing อย่างชิป Willow ของ Google ที่เอ่อช่วยลดข้อผิดพลาดในการคำนวณลงได้เยอะมาก
โห เรื่องควอนตัมนี่ดูไกลตัว แต่ก็ใกล้เข้ามาเรื่อย ๆ สินะ
ใช่เลย เทคโนโลยีที่เคยอยู่ในนิยายกำลังจะกลายเป็นจริงมากขึ้นเรื่อย
แสดงว่าแนวคิดพวกนี้ไม่ใช่แค่ให้เรารับมือการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียว
ๆ ถูกต้อง มันช่วยให้เราสามารถเข้าไปร่วมสร้าง หรือชี้นำอนาคตที่เราอยากเห็นได้ด้วย
สร้างอนาคต
ใช่ การสร้างภาพอนาคตจำลองหรือ scenarios ในหลาย ๆ แบบ ทั้งแบบที่น่าจะเกิด probable แบบที่เป็นไปได้ plausible หรือแม้แต่แบบที่อาจจะดูเอ่อเป็นไปได้ยาก possible มันช่วยให้เราพัฒนากลยุทธ์ปัจจุบัน ให้พร้อมปรับตัวให้เท่าทันมากขึ้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ฟังดูแล้วการคิดเรื่องอนาคตนี่มันเปิดมุมมองเราได้เยอะจริง ๆ นะทำให้เห็นว่าเราต้องมองให้ไกลกว่าแค่ปัจจุบัน เราก็ต้องกล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้ หรือความเชื่อเดิมๆของเราด้วย
ใช่เลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าคิดต่อนะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
คืออะไรหรอ
คือคำถามเชิงจริยธรรม เวลาที่เรากำลังคาดการณ์หรืออาจจะถึงขั้นพยายามออกแบบอนาคตกันอยู่เนี่ย เราควรถามตัวเองเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วเรากำลังพูดถึงอนาคตของใครกันแน่
โห คำถามนี้ทิ้งท้ายได้น่าคิดมากเลย ชอบเล่มนี้ไหมคะ ถ้าอยากฟังเล่มไหนแนะนำผ่านช่องคอมเมนต์ได้เลย และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ให้กำลังใจ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดหนังสือดีๆใน อี พี หน้า